เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูตลาดด้านนอกครับ เดี๋ยวฟาร์มเกตครับไปเดี๋ยววันนี้น้องนันจะพาเราไปดูนะครับ ไปครับ กินหรือเปล่า
ไม่กิน พี่อยากกินพี่ก็ดู
เอาไหมกล้วยไหม
ไม่ใช่กล้วยมันเป็นฟักทอง
นี่อะไร
বেশ দেওয়া না।
বেগুন বেগুন বেগুন।
วัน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 พีช how much
อ๋อไฟทาก้า
ฮะ five taka
পাঁচ টাকা।
เอา two two piece two piece two piece
দুই পিস দিতি।
যাবেন যাবেন।
อันนี้เป็นเป็นหัวปลีกล้วยทอดเหรอเออต้นหอมเจียวต้นหัวหอมแดงเจียว
อ๋อ นี่คือหัวหอมแดงเจียว
เออหัวหอม
อันนี้เป็น
อันนี้เหมือนฟักทองฟักทองชุบแป้งทอด
อ๋อ
เป็นฟักทองชุบแป้งทอด
เดี๋ยวเราจะลองกินนะครับ สองสองชิ้น two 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 piece นะอ่า how much how much money money how much
কত
বিশ টাকা।
how much บิดบิดกัน
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบทากา
โอเคโอเค
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็แปดบาท
เดี๋ยวจ่ายจ่ายตังค์จ่ายตังค์
আর
ตลาดยามเช้า ตลาดยามเช้าของบังกลาครับนี่ก็
นี่ร้านชานะ
ร้านชา จิบชากันนะครับ หน้าหนาวจิบชากัน
นี่มันเป็นไส้ของมันนะนะ ไส้ที่เขาจะใส่ห่อตัวนี้อ่ะ
อืมอ๋อ นี่ครับ นี่คือคือไส้ไส้มันข้างใน
Potato.
อืม นี่เราจะทอดนี้นะครับ นี่เป็นอาหารเช้าของบังกลานะครับบังกลาเทศ
ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนปลาตั้งโกอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
นี่นี่มาดูการมาดูการทำมันแป้งนี่ นวดแป้งวิธีการนวดแป้งนะ
อ๋อ
เออ
นี่เขาจะม้วนกันอย่างนี้เลยนะครับ
เออนวดแป้งแล้วก็มือล้างหรือเปล่าไม่รู้
মানে
เออมันคือการวิธีการนวดแป้ง
ครับ
เนี่ย อ๋อมันเป็นมะเขือยาว นี่มันเป็นมะเขือยาวชุบแป้งทอดที่พี่ซื้อเมื่อกี้มันเป็นมะเขือยาวมะเขือเขือลูกใหญ่ไม่ใช่ฟักทอง
อ๋อ แม่ไม่ใช่ฟักทองนะ
อ๋อ
เอาลองถามดูสิเท่าไหร่
เนี่ยอย่างนี้ไม่แดงหรอกถ้าอย่างอย่างอันเนี้ยจะแดง
เออ
Coconut coconut.
ไหนลูกไหนจะแดง
เสียงไม่เหมือนบ้านเรานะ
เสียงมันยังไง
เนี่ยเสียงนี้ดี
ลูกเท่าไหร่
วันกิโลฮะมัส วันกิโล
কত কেজি কত কেজি কত KG?
One kilo eighty five, seventy five, eighty. อ๋อนี่ eighty อันนี้ eighty five นั่นน่ะน้ำตาลน่ะน้ำตาลเหมือนน้ำตาลต้นอ่ะน้ำตาลอ้อยอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะสีเหลืองสีเหลืองไข่เนี่ยอันนี้จะน่ากิน
เอาครับ
เหมือนมันจะน่ากินกว่า
เหมือนบางไทยไหมเหมือนนะ
เออ เหมือนน้ำตาลต้น ใช่ไหม นี่ครับ
না বললে টানতো না।
มะพร้าวลูกเบ้อเร่อเลย แพงแน่ลูกร้อยกว่า
นี่ก็ตลาดตลาดเช้าของตรงตรงตรงฟาร์ม
พุทราก็มี
เกตนะครับ
টাকা টোকা আসেনি, তিন চার পাঁচ কোটি।
คือต้องทำงานตอนเช้า หาตังค์เนาะ
ผลไม้ยามเช้านะครับ
เออพี่ก็สาธยายดู น่ากินมา ดูพี่ชาดีกว่า
วันนี้ นำโดยไกด์อนันต์นะครับ
โอ้ยพวกกด นี่พี่ต้องบอกว่ามาหาตรวจโควิดเวลาที่เหลืออยู่เดี๋ยวเขาจะไปอะไรไปหยุดงานไปอะไรกัน มารอตรวจโควิด มารอตรวจโควิดแล้วก็มาเดินตลาดเพื่อที่จะรอ
ครับผม
นี่นี่นี่ปลาซิวเค็มอ่ะปลาซิวตัวน้อยอ่ะ ร้านปลาเค็ม
ปลาแห้งปลาเค็ม
นี่มาดูเด็กล้างไข่เช็ดไข่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เออขยันเนี่ยต้องทำมาต้องทำงานอ่ะ
มีเด็กตัวน้อยก็
เออ
มาทำงานแล้วนะครับ
นี่มันเทศสวยมากเลยพี่ นี่นี่มันเทศสวยไหม
ครับ
เนี่ยมันเทศอ่ะ มันไข่อ่ะข้างในจะสีเหลือง
อร่อยใช่ไหม
โลละประมาณห้าสิบทากา มันจะกินดี
อะไรน้องนันเอาอะไร
วิชา อาดุชา วันวันวัน
วัน only one only one
วันดูโลก
นี่ครับเราจะสั่งชากินนะครับน้องนันนี่ครับวิธีปรุง
ร้านออกจะดีหน่อยร้านนี้ ล้างน้ำร้อนก่อนนะแก้วอ่ะฆ่าเชื้อ
นี่ครับ นี่คืออะไรครับเป็น
เป็นนมแพะ
แพะ
นมแพะหรือนมวัวไม่รู้ การชง
นี่เป็นชาของ ประเทศบังกลานะครับนี่ครับ
ดูหน้าพ่อค้า
เสร็จแล้วครับหนึ่งแก้ว
ก็นี่คือการกินร้อนๆฆ่าเชื้อ
นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ฆ่าเชื้อโควิดด้วยโควิด
คือจะเอาโควิดมา
<laughs> นี่ครับ
พี่อันนี้มันไม่กินหรอก
โอ้นี่ครับ นี่ครับเป็นนมเป็นนมใช่ไหมเป็นนม
เกาอะ เกา
อะไรอ่ะ
มันจะเหมือนงาดำแต่มันไม่ใช่
เออ มีสะระแหน่มีขิงนะครับ มีมะนาวด้วย
นี่แก๊สเห็นไหมต้องตั้งหม้อได้สามลูกอ่ะเปิดแก๊สที่เดียวอ่ะ
อืมประหยัด
ดูดูช่องใส่ตังค์ดิ คือวางไว้อย่างนี้เลยช่องใส่ตังค์เป็นเป็นแบบ เออเป็นแบบที่ช่องใส่เหรียญแบบใส่แรงใส่
เยอะมาก นี่ไม่กลัวขโมยเลยครับ
ก็เป็นพวก น้ำเป็นพวกขนมให้กินกับชา
โดบอย่างไรครับอากาศหนาวครับโดบ โดบชานะครับ
พี่อันนี้ค่ะถ้าพี่ไม่กินนะถ้ามีคนขอทานนั้นให้เลยนะ
อืม
เพราะนั้นไม่กิน ไปลองชานะไม่ใช่บุญชานะ อยู่จะใส่มะนาวใส่ขิงใส่
อ๋อเป็นอย่าง
สะระแหน่เขาเรียกบุญชา
อ๋อนี่เขาเรียก
ไอ้ไม่ได้นี่นี่นี่ลองชาเขาเรียกลองชานี่ที่เรากินนี่คือบุญชา
อ๋อ จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เขาจะใส่ขิงใส่สะระแหน่ใส่มะนาว
นี่จะเป็นร้านพัก
เออมีมีดอกฟักทองด้วยนะข้างบนดอกฟักทอง มีดอกฟักทอง
อ๋อนี่คือดอกฟักทองนะ เหลืองเลย นี่
ผักบุ้ง
ผักขม
ผักบุ้งจีนก็มีนะนี่ผักขมผักขมแดงผักขมเขียว ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เคยเห็นไหมเมืองไทยไม่มีแล้วนะหัวไชเท้าสีแดงจะมีแบบแต่สีขาวแบบข้างบน
นี่คืออะไร อ๋อนี่ อันนี้หัวไชเท้าสีแดงกับสีขาว
เอ่อทั้งเมืองไทยจะเป็นสีขาว
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วที่เราจะพากันกลับแล้วเจ๊นันจะพากลับแล้ว ตลาดเช้าวันนี้อากาศเย็นครับ แถวฟาร์มเกตนะครับวันนี้
ฟักทองเคยเห็นฟักทองลูกยาวไหมอ่ะ ฟักทองลูกยาวอ่ะอ่ามันจะมีสองแบบนะเนี่ยลูกยาวฟักทอง
ว้าว
ทอง
ว้าว นี่ ไกด์ น้องนันนะครับพามาทัวร์
อ่ามาดูมันแก้วมาดูมันแก้ว นี่มันแก้วเห็นไหม มันแก้ว เนี่ยมันแก้วนะมันแก้ว
อ๋อ
เฮ้ยวันกิโลเฮามา เอ็กซี่
อ๋อกิโลละแปดสิบ
ซื้อไปกินดีไหมวะ
เอาสิเอาสิ
เอาไหม
เอาเอา
ซื้อไปไปปอกกิน
เอากิโลวันนี้ซื้อ หนึ่งกิโลนะครับ
อยากไปซื้อมันแก้ว
เจนันซื้อมังแก้วนะครับหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเอาลูก small small ลงดิ การตัดร้าน one kilo one kilo
ครับตอนนี้เราก็เดินตลาดยามเช้าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กำลังจะเดินกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินกลับเข้าไป ในออฟฟิศนะครับ ครับเดี๋ยวไว้ พบกันใหม่นะครับในในคลิปหน้าในคลิปไก่พาชม ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ